ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ไหลไปเทศบาลถนนดาวอังคารนักเรียนเมือง
เตอเตอเตอ
เรื่องไม่คืบหน้าเพื่อถดเสียราคา
เตอเตอ
เราเป็นกระบอกเสียงให้ค่ะ หรือว่าจะเป็นปัญหาถูกโกงหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงให้ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยได้ก็ได้
เตอมันดูตรงไหนวะ จำได้อยู่ว่าตรงนี้ เตอ เตอ เตอ
ชาวบ้านมีปัญหามาทางนี้
เตอ
แต่ว่าชาวนาที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยมีปัญหาถึงขนาดว่านอนไม่หลับ
เตอ เตอ
เนื่องจากว่ามีที่นาอยู่บริเวณนั้นประมาณสักสามร้อยไร่เขาปลูกข้าวออร์แกนิก
เตอเดี๋ยวโอเค เตอเตอ
ข้าวนี้ราราคาสูงมากเลยเกวียนเนี่ยประมาณสักเกวียนละ สองหมื่นห้าพันบาท
วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวดื้อกันนั่นเอง
และก็ส่งไปขายที่ประเทศฝรั่งเศสด้วย ที่ชาวบ้านนอนไม่หลับก็เพราะว่าเกรงว่าจะถูกน้ำท่วม
ก็คือตัวนี้เลย เออหวังว่าคงจะไม่มีใครใช้ละ
เพราะว่าน้ำมันกำลัง จะมันกำลังจะไหลมา
ตัวนี้เลยแค่ผม
นี่นะฮะถ้าหากว่าท่วมข้าวออร์แกนิกปั๊บเนี่ยโอ้โหสามร้อยไร่จะทำยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวผมใช้นี้นะ ตอนนี้ผมใช้รูนักสู้นะครับผม
ชาวนาก็ส่งข้าวไปขายต่างประเทศไม่ได้ นี่นะครับนายวิไลแสงสีเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรเสน่ห์ข้าวไทย
ถ้าว่าอาจจะ มันคือนักสู้เราก็ต้องใช้รูตามมันนะครับ
ได้ร้องเรียนกับทีมข่าวเวิร์คพอยต์บอกว่าที่นาเนี่ยนะครับปลูกข้าวหอมมะลิพันหนึ่งศูนย์ห้าออร์แกนิก
ก็ก็ ก็โอ้โห ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเลย
ของกลุ่มเกษตรกรเสน่ห์ข้าวไทย บ้านโป่งวงเวียน
แบบมันไม่รู้ว่ามันจะโหดแค่ไหนอะ
นะครับบ้านโป่งวงเกียรตินะครับอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงสุโขทัยเนี่ยเนื้อที่กว่าได้สามร้อยไร่
นักสู้นี่ไม่รู้นะว่าจะไปเลนไหนแต่แต่ผมจะไปเลนกลางนะตอนนี้
ขณะนี้ต้นข้าวกำลังออกรวงกำลังจะเริ่มตั้งท้องเพื่อรอทำการเก็บเกี่ยว
แต่เขาบอกให้ไปเลนล่างมาเลนล่าง
ในช่วงพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งชาวบ้านเองก็บอกว่าโอ้โหนอนไม่หลับเลย
แต่กูไม่ไปนะ
เกรงว่าน้ำเนี่ยมันจะมาท่วมแล้วนะครับ
ไม่มีใครไปเลนกลาง
เนื่องจากว่ามวลน้ำจากจังหวัดลำปางที่เอ่อล้นสปริลเวย์นะครับได้ไหลทะลัก
ตอนนี้
ลงมาทางจังหวัดสุโขทัย
ผมก็ จะรีวิวจน
ทำให้น้ำในคลอง
ครบทุกตัวพอครบทุกตัวผมก็จะ
เรียกว่าคลองทางไม้อยู่ติดกับทุ่งนาเนี่ย
เลิกเล่นเกมนี้นะพอเลิกเล่นเกมนี้ผมก็จะไปหาเกมอื่นเล่นนะ
มีระดับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนบางจุดเนี่ยมีน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมนาข้าวแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมอาจจะลง Minecraft แล้วนะ
ซึ่งหากสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย
สปอยไว้ก่อนว่าจะลง Minecraft
ข้าวออร์แกนิกสามร้อยไร่เนี่ยจะตายหมด
แต่ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะสิ
นะครับชาวนาคงจะขาดทุนแบบย่อยยับแน่
ทำไมจูหลงมันมีสองตัววะเนี่ย
เพราะว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าออร์แกนิกเหล่านี้จะต้องใช้เวลานานถึงห้าปี
ร่างมี skin กับร่างไม่มี skin นะเนี่ย
จึงจะสามารถปลูกได้ เนื่องจากต้องมีการทดสอบดินทดสอบน้ำให้ได้คุณภาพที่สุด
แล้วอีกไอ้นี่เหมือนกัน เฮมอต้าเออชื่ออ่านยากชิบหาย
และก็เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศฝรั่งเศส
อีกตัวหนึ่งไม่มี skin อีกตัวหนึ่งมี skin
ให้ราคาสูงเนี่ยถึงเกวียนละสองหมื่นห้าพันบาท
ส่วนไลลาไม่มี
อีกเดือนสองเดือนเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว
แบบสองตัวเลยไม่มีแบบ
เมื่อน้ำมันเริ่มสูงขึ้น
skin ด้วยนะ
ชาวนาก็ช่วยกันทำแนวคันดินให้ยาวกว่าสองร้อยเมตร
เออแต่ทีมเรานี่
หากมีน้ำก้อนใหญ่ไหลหยดไหลลงมาอีก
ขอบอกเลยว่าเราเนี่ยโหดกันอยู่แล้วของพวกนี้
ก็อาจจะไม่รอดว่าอย่างนั้น จึงอยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ยเข้ามาดูแลหน่อย
มันจะสู้อะไรไล่ลา แล้วก็กูได้เออคนอย่างพีทโซดาได้
อาจจะทำเขื่อนให้สูงขึ้นแต่ว่าชาวบ้านก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยทำให้ได้สูงขึ้นแล้วแต่ว่าถ้าได้เครื่องจักรนี่แหละครับเนี่ย
สารัต จากใจ
มันก็น่าจะ
เดี๋ยวแล้วมึงประเทศอะไรแล้วมึงตั้งชื่อเป็นภาษาไทย
ค่ะชาวนาเนี่ยก็ ว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยนอนไม่หลับแล้วค่ะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะกลัวกลัวน้ำท่วมนาข้าวนะคะ
โคตรเชี่ย อย่างนี้นี่มารู้ดิ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องนี้ก็สร้างความหวาดกลัวเหมือนกัน เพราะว่าวันดีคืนดีจะไปรู้ได้ยังไงว่ามีการซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์กันแล้วมาทำร้ายกรณีของน้องเฟิร์นที่เป็นสาวทอม
ไอปีศาจตาม อัก ดีนะเฮ้ย
ล่อลวงเนี่ยนะคะ
ดีนะดีนะ
ก็คือซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์กันพอนัดเจอกันเสร็จแล้วเนี่ยคนก่อเหตุคนร้ายเนี่ยจะถ่วงเออจะล่วงตัวข่มขืน
ผมเจอพลังค้อนทอเออ เออ เอออ้าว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 
แล้วผู้หนีรอดมาได้แต่ร่างกายก็สะบักสะบอมผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายดอนหรือฉายาว่าดอนหมาเผาเนี่ยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว เออเอาแล้วเอาแล้วนะ
ปรากฏว่าตอนที่ขึ้นโรงพัก
ดีนะโอ้โห
มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
สอง เฮ้ยมันใช้มันใช้ skill พร้อมกันเลยพวกเราที่โหดจริงๆเลยนะพี่น้องนะ
ที่มาบอกว่าผู้ชายคนนี้แหละเคยทำกับเขาด้วย ข่มขืน
เดี๋ยวลืม
เรื่องของการเสพยาครอบครองยามีประวัติโชกโชนทีเดียวนะคะคนนี้ชื่อว่านายดอนประเสริฐศรีหรือฉายาว่าดอนหมาเผา
<laughs> มาแต่เล่น เอ้ ยมาแต่เล่นกูเนี่ยมาแต่เล่น ทำไมหมดดันล่านะ
เบื้องต้นที่ไป
ขอโทษ
พาน้องเขาว่าขายรถมอเตอร์ไซค์ได้
ขอโท ษขอ
ห้าปี
โท
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่ว่าจะไปขายเนี่ยเป็นรถที่ขโมยมาด้วยนะคะ
ษ มึงตาย ดีเด้เออ
จากนั้นค่ะนัดเจอกัน
ไม่ว่า
แล้ว
โยไม่ได้แดกอุ้ยแล้วมึงเล่นแล้วได้ยังไง
เห็นว่านายดอนเนี่ยโมโหทำร้ายร่างกายน้องเฟิร์นผู้เสียหายต่อยไปที่หน้าสองครั้งแม้ว่าเขาจะเป็นทอมแต่เพศสภาพเขาก็เป็นผู้หญิงนะต่อยไปสองทีแล้วพยายามจะปลุกปล้ำไม่สำเร็จ
มึงเล่นแล้วได้ไง อืม อืม
น้องเฟิร์นหลบหนีไปก่อนนะพยายามหลบหนีแล้วก็มาแจ้งความกับตำรวจ
ปุ้ง มันคือเราคือผู้ใช้สแตนไงล่ะ
พอตำรวจจับกุมตัวนายดอนได้เนี่ยนะคะ ในขณะที่กำลังอยู่ที่โรงพักมีผู้เสียหายรายอื่นมาแจ้งความเพิ่มเติมด้วยค่ะนายดอนเนี่ยเป็นคนไม่มีการผ่านเอ่อขออภัยไม่เคยผ่านการทำบัตรประชาชนมาก่อนก็เคยไม่มีเลขสิบสามหลักอะค่ะกลายเป็นว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติทำคดีอะไรต่างๆโชกโชน
ปุ้ง ตีปั้มดีกว่า เอ้ยหนีดีกว่า เรากลับไป ใช้มานาก่อน
ก็เลยไม่มีการตรวจสอบมันยากกับการตรวจสอบแล้วก็นำตัวมาดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
มานาหมด
เขานำตัวไปทำแผนต้องใช้เวลา
ไม่
สิบนาทีเองค่ะพอทำแผนเสร็จตรงนั้นตรงนี้เสร็จแล้วรีบคุมตัวออกไปนะคะเพราะว่ากลัวถูกรุมประชาทัณฑ์แต่ว่าในที่สุดก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
แล้ว skill วันนั้นล่ะ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเออกูไม่ใช้แม่งละ ปรับยานโอ้ย
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวของเรายังได้มีโอกาสคุยกับเป็นเจ้านายเก่าของนายดอนด้วย
น่าเสียดายถ้ามันไม่ ถ้ามันแบบไม่มีหลอดมานะเราก็จะสามารถ
นายดอนเนี่ยเคยติดคุกมาก่อนนะคะก็บอกบอกว่าพอ
ใช้ skill ได้ infinity
จากคุกมาเนี่ยก็มาของาน
ก็คือเราไม่ต้องกลับฐานมา
ตัวเองก็เลยช่วยเหลือไปให้ทำงานก่อสร้างไป
เอามานะ แล้วเราอีกอย่างหนึ่งเราก็คือแบบเราแค่ reload
แต่ว่าในวันที่นายดอนมาหาตัวเองเนี่ย มาดูว่าห้องเช่าของซอฟนะคะนี่เขาพาที่ห้องเช่า
แล้วเราก็ตีได้เรื่อยๆไม่ต้อง เวลาเลือดหมดก็แค่กลับเวลา
ตอนนั้นเนี่ย
แต่เวลามานาหมดนี่ต้องกลับมาบ้านเพื่อจะใช้ skill ได้
เจ้านายเนี่ยเห็นนะว่ามีเลือดในห้องก็ยังไม่คิดนะว่าไปก่อเหตุร้าย
อุ้ยอันนี้อยากร้องอ่ะอุ้ย
ก็เข้าใจนะว่าอารมณ์รุนแรงเมาสุมทะเลาะกันก็เช็ดเลือดออกไปอ้าวกลายเป็น
อาจจะเทพก็ได้นะทุกคน นี่ นี่นะมึงโดนค้อนทอ
เพราะว่าตัวน้องเฟิร์นที่นายดอน ไปทำร้ายจะไปข่มขืนเขาและที่ผ่านมานายดอนหมาเผาเนี่ยมีประวัติด้วย
อื ม
ในที่สุดตำรวจเนี่ยนะคะเขาก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยบอกว่า
อืม อืม มันมาลันบนนะ
ถ้าใคร เหยื่อของนายดอนเข้ามาติดต่อรายละเอียดกับทางโรงพักได้
สัตว์นี่
เพราะว่านายดอนถือเป็นบุคคลอันตรายต้องดำเนินการ
ทำไมมันมันทำอย่างนี้ฮะ มันทำให้กูตกใจ
ที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มีปัญหาเรื่องสายเคเบิลถูกคนลักลอบตัดค่ะ
skin ก็เหมือนกัน
ในพื้นที่หลายๆพื้นที่ของภูเก็ตนะคะแล้วมี
อย่าเลือกมันทำไม ทำไมครั้งนี้กูตาถั่วไปเริ่ม
ผู้ต้องโดนถูกลักลอบไว้ได้เป็นคนร้ายสองคนนะคะมากับรถกระบะไปจอดอยู่ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
นี่นะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้ยไอ้ไอ้
นะคะบนถนนศักดิเดชตำบล ตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ต
ทุกคนมาใช้
แล้วหลังจากนั้น
ตัวหาอะไรวะเนี่ย
ก็เอาบันไดมาค่ะ
นี่นะเอ้ยมันมาลิปโป้อะ
คล่องแคล่วและว่องไวนะคะ
ลิปโป้อะทุกคนลิปโป้มันมาแล้วอะ หน้ามันหนี
ผ่านไปผ่านมาก็คิดว่า
แม่งจะหนีหาอะไรนักหนาวเนี่ย
เป็นช่าง
คนอย่างกูยังไม่กลัวเลยนะ
คล่องแคล่วว่องไว
นี่ไงกลับฐานมึงไปเลย
คนก็เลยผ่านไป แบบไม่ได้สนใจแต่ว่านั่นคือการขโมย
อืมเอาไปดิโดนโดนคนอย่างมึงคนอย่างมึง
พัฒนาบุคคลแห่งชาติ
โอ้
คนจับโจร
แม่งลิปโป้แม่งแบบ
ไปแจ้งความที่สภ.
อ่อนเงี้ยอ่อนอ่อนแอก็ไปไป
กล้องวงจรปิด
แบบเข้าป้อมอย่างเดียวเลยกูออกมาบุกอย่างเดียว
โดนตัดไปแบบนี้ไม่ต่ำกว่า
ลิปโป้กูบอกเลยลิปโป้ครั้งนี้อ่อนมากเลยได้แต่อยู่ในป้อมแล้วไม่ออกมาสู้
แกะรอยจากทะเบียนรถไปจน
เอาเฮีย
คนนี้เลยค่ะไปถึงบ้าน
ทำไมมึงไม่ดูเลยล่างเลยอ่ะ
อายุสามสิบแปดปีแล้วก็นายณรงค์รามพงศ์อายุสามสิบแปดปีเหมือนกัน
พวกเชี่ยเอ้ ย กูอาจจะแพ้ได้นะ
ค่ะก็คือรถกระบะคันที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดบันไดที่คาดอยู่ในกล้องวงจรปิดและนี่ค่ะ ปลอกสายไฟปลอกสายเคเบิลกองใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะแถมมีร่องรอยเผา
อ่ะ ยังไม่ได้เลย
เคเบิลด้วย สอบสวนทั้งสองคนเขาบอกว่าเขาเป็นช่างจริงๆรถอยู่แล้ว
นี่นะ
คล่องแคล่วขนาดนั้นนะคะ
เออ อือ
เป็นช่างซ่อมบำรุงสายไฟสายเคเบิลต่างๆในพื้นที่ภูเก็ตนี่แหละ
ปุ้ง อืมตาย
รับงานจากบริษัทแห่งหนึ่ง
ตาย
พอซ่อมเสร็จก็ฉวยโอกาสตัดสายเคเบิลมาด้วย
โอเค
คือเห็นว่ามันเป็นสายเก่าและก็จะมีการเปลี่ยนสายใหม่
มาดูดิ
ก็เลยตัด
มันไม่มาเฝ้าอะไรนี้เลย
ก็เอาทองแดงแล้วเอาไปขายได้เงินมาครั้งละประมาณ สองพันถึง ห้าพันบาท
เอาพลังป้อมสลายไปแล้ว
ได้เงินก็แบ่งๆกันไปนะคะ
พลังป้อม
ไม่ต่ำกว่า ห้า
มึงจะเอายังไงวะกูเห็นมึงเอาหลายครั้งแล้ว
โดนข้อหา ตัดไฟ
ปุ้ง อืมตาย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 ไปดิเฮ้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน
ค่ะ โอ้นี่แหละค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ความจริงแล้วเขาก็บอกนะว่า
ไม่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 
คนขโมยสายทองแดงมันได้ปริมาณน้อยนิดเดียว้แต่ความเดือดร้อนเนี่ยมันครอบคลุมไปหลายหมู่บ้านนะคะเวลาไฟดับทีหนึ่งเนาะ
เฮ ยทำไมเรื่องมันลดวะ
คุณผู้ชมภาพหวาดเสียวที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืมเออมึงไม่ต้องมาลัดมึงไม่ต้องลัดหนีไป
นี้เป็นวินาทีที่
หนีไปเออเออนี่ไงนี่ไง
เคราะห์ร้ายเป็นเด็กนะคะ
จะสู้จะสู้ไง
ออกมาเล่นตรงระเบียงชั้นสาม
มาดิจะสู้ไม่ใช่เหรอ
แล้วเกิดพลัดตกลงไประหว่าง
แม่งที่แม่งจะลัดแม่งเข้ามาบวกเลย
แบบนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ออกมานอกตัวอาคารแล้วนะคะ
เอาแล้วแม่งวิ่งแล้ว
ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะ
แม่งตลกยังวะ
ก็เลยรีบกันไปช่วย
เดี๋ยวกูต้องไปเลนบนอีก
ข้างล่างเนี่ยมีผ้าปงผ้าปูคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
อ๋อแล้วแล้วมันมาตีป้อมเราอีก
ลากันพร้อมภาพนี้แล้วพรุ่งนี้มาพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
มึงก็เข้าไปบวกหน่อย กูจะป้องกันเลนล่างก่อน เลนบนสิ หึเงาไงฮะ ไม่ไม่มึงมึงสู้เองกูบอกแค่นั้น มึงไม่ต้องรัดกูบอกแค่นั้น คนอย่างมึงโน่รัดโน่รัดนะ คนอย่างมึงไม่ต้องรัดนะ มาดิเฮ้ย อืมตาย ทีม นักบึ้ง ทีม ไม่เล่นหาอะไรมึงวะเนี่ย นี่ไง โอ้ยมันไม่ถึงวะ อืมอืมอืมตีเร็วเหรอ ตีเร็วเหรอฮะตีเร็วเหรอ แม่งตีเร็วแต่แม่งตาย ตายด้วยตัวตีช้านี้ แม่งปฏิเสธแม่งเลยมึกมือได้แค่ มาได้แค่นี้แล้วยอมแพ้นะนะ แยกย้ายกันหน่อย ไม่นะโอ้ยกูไม่ไปไม่ไปอย่าไปอย่าไปถอยทับก่อนถอยทับถอยเฮ้ยไอ้ห่า ไอ้ห่าเอ้ย กูบอกให้มึงถอยไงมึงมึงเข้าไปบวกเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โง่ เออเออทำได้งี้ อืมเออเออกูตีทีมตัวเอง เรายอมดู มันไม่มากูก็ไม่ไปเออกูบอกแค่นั้นแหละมันไม่มากูไม่ไป <laughs> นี่ไงเฮ้ยมึงเอาไงวะ อืมเอาดิมาดิมึงมาดิเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ลาด ลาดไม่ได้ เอ้ยมันเข้ามาบวกอย่างง่ายเลยคนหนึ่งเขาสู้อย่างยากเลยห่าเอ้ย เร็วเข้ามันอือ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 ปักเออ เห็นไหมพวกนี้มันแบบมันสู้จูหลงไม่ได้หรอกจูหลงมันโหด แล้วก็ไอตัวนั้นด้วย โหดมากเลย แล้วเรากูจะสู้แม่งเลนกลางกูจะไม่ถอยกูบอกแค่นั้นอะกูจะไม่ถอย กูบอกแค่แค่คำเดียวว่ากูไม่ถอย เฮ้ย แม่งแม่งโกงมากเลยนะ ทำให้ กูตัวเล็ก เอ้ยมึงมากันดิเฮ้ย แม่งแม่งยืนในป้อมแม่งไม่สนใจใครเลยได้แต่ยืน เฮ้ยมึงก็อยู่ใกล้ๆมึงไม่ช่วยหน่อยเหรอ อ้าวอ้าว อะไรของมันวะนะมันเออแล้วนะสุดดอ ไม่เป็นไรหรอกรีวิวตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบวกตีมันเออมันไส้มันมานานแล้ว เออมันไส้มันมานานแล้วกูเห็นกูเห็นมันฆ่ากูหลายรอบแล้ว หลายรอบก็ยิ่งซีดี โอ้โห เฮ้ยลูกผู้ชายห้ามถอยเพื่อน อืมอืมเออมามามาเฮ้ยมึงมึงคิดเหรอว่ามึงจะสู้ได้เหรอเฮ้ยเข้ามาเออเออแตกแตกเอาแตกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเข้ามาบวกมึงหนีแม่งไม่เหมือนกูเลยกูเข้ามาบวกอย่างเดียว อย่าเข้ามา มันก็ตีได้แค่นิดนั่นแหละ อะไรอ่ะ แล้วไอ้นั่นมันทำอะไรอ่ะ ดีปั้มเหรอ ดีปั้มรู้สึกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เก้าร้อยเชียวเลย แล้วกูจะเก็บตังค์ซื้อได้ยังไงกูขอถามก่อน
หนูกินข้าวลูก
ตายไปดิเฮ้ยอ้าวอ้าว
ไปกินข้าวกับพ่อไป
มันมาอีกแล้ว นี่ไง อืมเฮ้ยเฮ้ยพอมีตัวนั้นต้องถอยก่อน เออเออ ไอตัวนั้นมันแบบมันแบบทำให้มันเราเป็นตัวเล็กอะ มันแบบไม่ไฟรุย
ไปกินข้าวกับพ่อ
เอาละ มันเข้ามาอีกแล้ว เอ๊ะป้องกันเลนล่างกัน เออ เดี๋ยวเราจะป้องกันป้อมทำไม เดี๋ยว ถ้ากูตายจบ ถ้ากูตายจบ ขอบอก ถ้ากูตายคือจบ คืออะไรไหมถ้า ถ้าตายคือเราไม่มีใครปกป้องไง ไม่มีใครปกป้องได้ ปกป้อง ป้อง ป้อมเรา อืมอันติแม่ง โอ้ย ไม่ตายเว้ย มึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอ มาดิ มา มา โอ้ยป้องกันป้อมดิโง่เอ้ยเออ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ จบ แม่งไม่ป้องกันป้อมเรา มันไป มันไปตีป้อมมัน มันไม่มี มันไม่มีทางอยู่แล้วอะ มันไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วอะ มันไม่มีทางสู้ได้อะถ้าไปตีป้อมอะ มันป้อมแบบแม่งมีคนเดียวแล้วคิดดูดิ ป้อมมันรีเลือดได้อะแล้วแบบมันไปสู้อะเออ รีเลือดไม่มันรีเลือดได้อะ พอทีคลิปตาย โอ้โห แย่ ไปละแค่นี้แหละ บ๊ายบายสวัสดีครับ